เมนูพิชิตใจพระราชา อี พี ที่สาม เมื่อพระสนมซุกวอนรู้ว่านางเอกถูกจับเข้าคุก แต่พระเอกนั้นไม่อยากฆ่า เธอจึงสงสัยว่านางเอกได้เข้ามานั่งอยู่ในหัวใจของพระเอกแล้ว ความไม่ไว้ใจทำให้พระนางต้องเคลื่อนไหว โดยการสั่งซังกุงคนสนิทให้ออกสืบเรื่องราวทั้งหมด และเรียกอินซองแจเข้ามาเค้นเพื่อสอบถามข้อมูล แถมยังให้ซังกุงคนสนิทส่งสารไปให้กับองค์ชายใหญ่อีกด้วยในห้องเครื่องวังหลวงมีข่าวลือเกี่ยวกับผีสาวที่ทำให้พ่อครัววุ่นวาย โดยพ่อครัวจองเป็นฝ่ายสนับสนุนพระสนมสุกวอนได้ปะทะคารมกับพ่อครัวชินที่เป็นฝ่ายสนับสนุนพระหมื่นปี ซึ่งในขณะนั้นเองขันทียุนขันทีคนสนิทของพระเอกได้เข้ามาที่ห้องเครื่องพร้อมประกาศว่าได้เวลาเลือกพ่อครัวคนใหม่แล้วและขันทียุนเองก็ได้นำนางเอกมาที่ห้องเครื่องอีกด้วย เพื่อที่เธอจะได้ทำอาหารให้กับพระเอก แต่ทว่าในคำประกาศของขันทียุนนั้นทำให้พ่อครัวชินถึงกับไม่พอใจ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้พระหมื่นปีทราบแล้วหรือยัง กึมเลยสวนไปว่านี่คือคำสั่งของพระราชา ถ้าใครขัดคำสั่งนั่นคือหัวหลุดจากบ่าแน่ๆ สุดท้ายแล้วพ่อครัวรวมถึงขันทีในห้องเครื่องจำใจต้องยอมแม้จะรู้ว่าต้องโดนพระหมื่นปีดุก็ตามข่าวที่นางเอกไปทำอาหารในห้องเครื่องได้แพร่สะพัดเข้าไปถึงหูพระหมื่นปีเรียบร้อยแล้ว ในขณะเดียวกัน สนมซุกวอนก็ได้รู้ข่าวนี้เช่นเดียวกัน และกำลังเตรียมตัวที่จะเข้าเฝ้าพระเอก ก่อนที่เธอจะไปเข้าเฝ้าพระเอกนั้น อิมซองแจได้มาพบพระสนมเพื่อรายงานเกี่ยวกับเรื่องของนางเอก และไม่สามารถที่จะบอกเหตุผลว่าทำไมพระเอกช่วยนางเอก และนั่นมันก็ทำให้พระสนมสงสัยว่าเป็นแผนชั่วทั้งๆที่รู้ว่าพระเอกติดใจฝีมือการทำอาหารของนางเอกมากก็ตาม พระสนมสั่งให้อิมซองแจตามหาคนในตระกูลของผู้ว่าที่ถูกเนรเทศไป แต่อิมซองแจกลับคัดค้านที่จะตามตัว พระสนมได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่านี่คือทางรอดของเจ้าหลังจากนั้นอิมซองแจได้มาปรึกษาผู้เป็นพ่อแล้วบอกว่าควรเปลี่ยนข้างจากการสนับสนุนพระสนมและให้มองหาอำนาจใหม่ที่ดีกว่าโดยการบอกว่าเขาจะเตรียมคนใหม่ให้กับพระราชา แม้พ่อจะคัดค้านเขาเพราะนางเอกเป็นแค่ทาสผู้ต่ำต้อยแต่อิมซองแจได้บอกว่าพระสนมเองก็เป็นทาสผู้ต่ำต้อยแถมยังเคยติดคุกเหมือนกันผู้เป็นพ่อเลยเอ่ยชื่อคนหนึ่งขึ้นมาเจ้าอย่าบอกนะที่เจ้าพูดมาก็คือควียอง กลางดึกตัวตลกได้ช่วยนางเอกและกึมหนีออกจากคุก แต่กลับพามาดูการแสดง พระเอกผู้จัดฉากนี้ได้ถอดหน้ากากและเผยตัวตนขึ้น สร้างความตกใจให้กับทั้งสอง แต่สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือกงกิม นักแสดงที่กึมตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นในการถอดหน้ากาก และกงกิมยังได้รับภารกิจลับจากพระเอกให้ไปสืบหาคนร้ายที่ลอบฆ่าและสังหารเขาในป่า นางเอกจึงต่อว่าพระเอกว่าทำตัวเหมือนว่าเธอเป็นตัวตลก พระเอกก็เลยจับกึมเป็นเครื่องต่อรองแล้วขู่ว่าจะเอาเหล็กร้อนนาบกึม นางเอกก็กลัวจะเสียเพื่อนที่รักในสมัยโซชอนไป เธอเลยคุกเข่าและสาบานว่าต่อไปนี้เธอจะไม่หนีพระเอกอีกแล้ว คำพูดนี้ทำให้พระเอกหัวเราะถึงกับสะใจอย่างมาก หลังได้คำสาบานจากนางเอก พระเอกก็สั่งปล่อยตัวกึมทันที นางเอกจึงขอร้องให้ส่งตัวเธอและกึมกลับเข้าคุกจะดีกว่า แต่พระเอกไม่ได้สนใจในคำพูดของนางเอกเลย สั่งให้นางเอกไปทำอาหารเพราะตอนนี้เขาหิวแล้ว นางเอกจึงใช้โอกาสนี้ขอร้องให้กึมเป็นผู้ช่วยของเธอ เพราะเธอเองไม่สามารถทำอาหารคนเดียวไหว พระเอกจึงตอบตกลง เมื่อนางเอกเริ่มลงมือทำอาหาร กึมก็ได้กลิ่นอันคุ้นเคย นั่นก็คือเนื้อกวางดิบ ที่ได้จากสนามล่าสัตว์เมื่อไม่กี่วันก่อน นางเอกจึงตัดสินใจทำเมนูสเต็กเนื้อกวาง โดยให้กึมตั้งใจดูวิธีทำอย่างละเอียดและพิถีพิถันทุกขั้นตอน หลังจากข่าวที่นางเอกได้ทำอาหารให้กับพระเอกที่ตำหนัก พระสนมก็ได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมด และยังทรงทราบอีกว่านางเอกคือผีสาวควียอง ผู้เป็นที่โปรดปรานและปรารถนาของพระองค์ พระสนมจึงตัดสินใจรีบไปยังตำหนักของพระเอกทันที ทันทีเมื่อพระสนมซุกวอนบุกเข้าไปในห้องพระบรรทมก็ได้เห็นภาพบาดตาบาดใจที่นางเอกและพระเอกกำลังหัวเราะกันอยู่อย่างมีความสุข แม้จะอ้างว่าได้นำภาพอันล้ำค่าจากเมืองหมิงมาถวายพระเอกก็ตาม แต่พระเอกก็ให้กลับไปอย่างไม่มีเยื่อใย ความเย็นชาของเขาได้ทำร้ายหัวใจและศักดิ์ศรีของพระสนมอย่างย่อยยับ ในขณะที่บรรยากาศภายนอกกำลังตึงเครียดอยู่นั้น นางเอกจึงตัดสินใจขอตัวกลับ พระเอกได้คว้ามือเธอไว้ และทำให้สายตาของคนทั้งคู่ได้มาประสานกันอย่างลึกซึ้ง พระเอกเองได้ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆหูของนางเอก แล้วพูดว่าข้าได้เลือกเจ้าแล้ว คำพูดนี้มันทำให้หัวใจของนางเอกแทบจะหยุดหายใจ ในเวลาต่อมาในขณะที่นางเอกกำลังเดินกลับ นางเอกได้คิดสับสนอยู่ในหัวใจว่า เขาบอกกับฉันว่าเขาได้เลือกฉันแล้ว มันหมายความว่ายังไง อย่าบอกนะว่าจะเอาฉันเป็นพระสนมน่ะเหรอ อุ้ยตาย ในระหว่างทางนั้น อิมซองแจได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้านางเอก พร้อมกับคำเตือนว่าให้นางเอกระวังอันตราย และยื่นข้อเสนอให้นางเอกช่วยสืบเรื่องของพระเอกทุกเรื่องให้กับเขา นางเอกรีบตอบปฏิเสธทันที เพราะเธอรู้ว่าถ้าเกิดถูกพระราชาจับได้แล้วก็นั่นก็คือการประหารชีวิตทันที แต่อิมซองแจมีไพ่ที่เหนือกว่า เขาได้เปิดเผยว่าพระสนมซุกวอนเพิ่งเห็นนางเอกอยู่กับพระเอกในห้องบรรทม และที่ร้ายไปกว่านั้นนั่นก็คือ พระเอกได้ส่งพระสนมกลับในระหว่างการเสวยเป็นครั้งแรก เธอจึงคิดทบทวนว่าด้วยชื่อเสียงที่โหดร้ายของนางร้าย พระสนมซุกวอน นางเอกรู้ขึ้นมาทันทีว่าถ้าเธอไม่มีฝ่ายสนับสนุนหรือหนุนหลัง เธอก็ตายแน่เช่นกัน เธอจึงยื่นเงื่อนไขให้กับซองแจไปว่าไปเอากระเป๋าที่เธอทำตกไว้ที่หน้าผามาให้กับเธอแล้วเธอจะพิจารณาเป็นพิเศษ ซอนแจเองรับคำท้า แม้จะฟังคำอธิบายในรูปร่างลักษณะของกระเป๋าผิดๆถูกๆก็ตาม แต่ในสถานการณ์นี้ทางเลือกเดียวนั่นก็คือการหาช่องทางเอาตัวรอดให้ได้มากที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานางเอกจะต้องทำอาหารให้กับพระเอกทุกวัน แต่ในระหว่างที่เธอทำอาหารถวายให้กับพระเอกนั้น ถึงแม้เธอจะโดนกลั่นแกล้งจากสองพ่อครัวเจ้าถิ่นก็ตาม เธอก็ยังพยายาม ที่เธอนั้นจะทำอาหารให้กับพระเอกทุกวัน ในเช้าวันต่อมาซองแจได้นำเรื่องปัญหาเร่งด่วนมาให้กับพระเอกตัดสินใจ ทั้งเรื่องเสนาบดีที่ไม่พอใจกับการบวงสรวงชินกุเล ที่พระเอกเองไม่ได้ไปเข้าร่วม และการเนรเทศผู้ว่าฮงที่นำไปสู่การประหารชีวิตของควียอง คำตอบของพระเอกสั้นและเด็ดขาด คือเขาจะเป็นคนเดียวที่ลงโทษ และสั่งให้ทหารไปลากตัวนางเอกมาที่ท้องพระโรงเดี๋ยวนี้ ที่ท้องพระโรงเหล่าเสนาบดีและอำมาตย์ได้กล่าวโทษนางเอกในฐานะผีสาวควียอง ที่เธอนั้นถูกสมควรเนรเทศหรือไม่ก็ถูกประหาร แต่คนที่ควรถูกยกเว้นและถูกอภัยโทษนั่นก็คือเจ้าเมืองคยองกี เพราะเคยสร้างคุณงามความดีให้กับอดีตพระมหากษัตริย์องค์ก่อน พระเอกจึงตอบต่อหน้าเสนาบดีอำมาตย์ไปว่า เจ้าคิดว่าการถูกดูหมิ่นเกียรติในฐานะของพระราชามันสมควรให้อภัยอย่างนั้นหรือ ใครเห็นด้วยจงพูดมา ในขณะที่ภายในท้องพระโรงกำลังวุ่นวายก็มีเสียงดังขึ้น เราพาตัวยอนจียงมาแล้วพะยะค่ะ ในขณะเดียวกันที่ตำหนักพระสนม คนที่ปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องพระราชากับปีศาจควียอง จนวุ่นวายไปหมดในวังนั่นก็คือซังกุงคนสนิทของพระสนมสุกวอน พระนางเองทรงมั่นใจว่าคราวนี้นางเอกคงไม่รอดแน่ๆ ที่ท้องพระโรงพระเอกกำลังให้เหตุผลว่านางเอกได้ทำอาหารพิลึกพิลั่นจนท้องไส้ของพระเอกปั่นป่วนไปหมด พระเอกรีบชักดาบเดินไปพร้อมประกาศแต่งตั้งนางเอกให้เป็นแม่ครัวหัวหน้าห้องเครื่องเดี๋ยวนี้ คำสั่งนี้ทำเอาทุกคนถึงกับตกตะลึง เพราะตำแหน่งนี้มาพร้อมภารกิจเสี่ยงตาย โดยกฎมีว่าต้องทำอาหารถวายให้กับพระราชาไม่ซ้ำ หากไม่ถูกปากนางเอกก็ถูกประหารอยู่ดี และนั่นมันก็ทำให้นางเอกรอดชีวิต ทางด้านขุนนางอาวุโสก็มั่นใจว่าเรื่องนี้พระหมื่นปีจะไม่ปล่อยไปง่ายๆแน่ๆ ที่ตำหนักพระหมื่นปี พระสนมซุกวอนได้มาหารือเกี่ยวกับเรื่องผีสาวควียอง เล่าเรื่องราวว่านางเอกได้ปรากฏตัวขึ้นในวันสุริยุปราคา และยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปเรื่อยๆ เมื่อเจอกับพระเอก โดยที่พระเอกนั้นได้ถูกธนูยิงโดยไม่รู้ตัว และมีหนำซ้ำพระเอกยังตั้งนางให้เป็นหัวหน้าห้องเครื่องอีก ที่พระนางมาปรึกษาพระหมื่นปี นั่นก็คือพระนางรับไม่ได้ที่พระเอกหลงไหลสตรีมากเกินไป คำพูดนี้ทำให้พระหมื่นปีถึงกับพิโรธอย่างหนัก ในค่ำคืนนี้นางเอกไม่ได้นอนคุกอีกแล้ว แต่เธอกลับได้เรือนนอนในฐานะหัวหน้าพ่อครัวของพระราชา โดยที่กึมก็ได้อานิสงส์ในความดีความชอบของนางเอกอีกด้วย แม้บรรยากาศในห้องเครื่องจะดูนิ่งสงบมากเพียงใด แต่นางเอกก็รู้ดีว่าภายใต้ความสงบนั้นเต็มไปด้วยคลื่นใต้น้ำ เหล่าลูกน้องพร้อมที่จะกระด้างกระเดื่อง เธอในฐานะเชฟก็ต้องมีประสบการณ์ในการรับมือลูกน้องทุกคนและเอาอยู่หมัด ในขณะที่ห้องเครื่องกำลังวุ่นวาย ซังกุงคนสนิทของพระหมื่นปีก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับคำสั่งด่วน นั่นคือพระหมื่นปีต้องการพบนางเอกเดี๋ยวนี้ ในตำหนักของพระหมื่นปี นางเอกต้องเผชิญหน้ากับรังสีอำมหิตของเหล่าสนมและพระหมื่นปี ซึ่งต้องการพิสูจน์ฝีมือในการทำอาหารของเธอหากไม่ถูกใจ โทษก็คือถูกตัดลิ้นหรือถูกตัดแขนไปข้างหนึ่ง นางเอกจำเป็นต้องรับคำท้าการประลองกับพ่อครัวอาวุโส และเธอก็รู้ว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นแผนร้ายและพระสนมสุกวอนอยู่เบื้องหลัง ข่าวเรื่องนางเอกถูกพระหมื่นปีเรียกเข้าเฝ้าถึงหูพระเอกทันที พระเอกรู้ดีว่าพระหมื่นปีนั้นเบื่ออาหารมานานแล้ว อีกทั้งการที่เรียกนางเอกไปนี้ก็แค่อยากจะลองชิมอาหารและวางแผนทดสอบฝีมือนางเอกก็เท่านั้น โดยใช้การประลองของพ่อครัวอาวุโสมาเป็นเครื่องมือ ถ้าหากนางเอกแพ้นั่นก็คือการถูกทำโทษการตัดแขนข้อหาหลอกลวงกษัตริย์ ที่ลานประลองพระสนมสุกวอนยิ้มอย่างมีความสุขและชัยชนะ แต่รอยยิ้มนั้นต้องหยุดชะงักทันทีเมื่อพระเอกปรากฏตัวขึ้น พระเอกได้พูดกับย่าของเขาว่าสมเด็จย่าได้ทรงล้ำเส้นแล้ว นางเป็นคนของกระหม่อม พระเอกได้ประกาศก้องพร้อมเงื่อนไขสุดพิลึก หากพ่อครัวคนอื่นแพ้ก็ต้องโดนตัดแขนเหมือนกันใช่ไหมพะยะค่ะท่านย่า คำประกาศก้าวนี้ทำเอาทุกคนที่อยู่ในลานประลองถึงกับตะลึง และพระเอกเองก็ได้สั่งให้ทหารนำเครื่องลงโทษมาไว้ตรงหน้า และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ใน อี พี หน้านะคะ